หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาเลาะป่าเลาะเขานะครับ ไม่เชิงว่าเขานะครับ เป็นลักษณะเหมือน อ่า ไร่นานะครับริมทาง ผมมาหาอะไรเลยจุดประสงค์ผมก็มา เจอหาของแปลกนะครับ อาจจะ เจอหลังผึ้งร้างบ้าง ไม่ร้างบ้างนะครับ เจอคดบ้าง คดไผ่คดไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็เลาะเลาะเลาะมาตอนนี้ก็ได้เจอของแปลกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อยากจะให้ท่านผู้ชม หลายๆท่านที่ชื่นชอบในแนวทางเดียวกันนั้นได้เห็นนะครับ หรือไม่ได้ไม่ได้มีความชื่นชอบอะไร แต่ก็ เข้ามาดูมาสนใจก็ได้นะครับ เข้ามาดูว่ารับรู้ด้วยกันว่า ของแปลกๆมันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ นะในคลิปนี้ผมก็พามาดูนะอันนี้อยู่ริมถนนนะครับ ตอนนี้ อยู่ริมถนน อาจจะได้ ได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับ อ่ะนี่ครับพี่น้อง นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือมันแปลกตรงที่ว่ามันควรจะ ขึ้นไปตรงๆถูกไหมครับเหมือนอย่าง กิ่งอื่นเนี่ยตอนนี้เป็นไม้ยูคานะครับยูคาลิปตัสนะครับ ในเชิงของความเชื่อนั้นยูคาลิปตัสไม่มีไม่เคยถูกพูดถึงในเรื่องของความเชื่อนะครับ ในเรื่องของการทำกระดาษและก็ ใช้ประโยชน์ในด้านของการก่อสร้างและก็ อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับจะถูกพูดถึงนะฮะแต่ในเชิงของความเชื่อนั้นไม่มีใครพูดถึงนะฮะแต่ผมขอมาพูดถึงในเชิงของความแปลกแล้วกันเนาะ ไม่มีให้เห็นนะครับต้นนี้ยังไม่ตายนะครับเนี่ยเอาดูตรงนี้ก่อนนะ เขาน่าจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครไปบังคับเขานะครับ ผมถือว่าของแปลกและผมจะขอ อ่าณที่นี้ผมจะขอปากเปล่าจาก เจ้าที่เจ้าทางนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ เอามาถ่ายให้พี่น้องดูนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ มันอาจจะไม่ชัดนะครับอาจจะโดนแสงเดี๋ยวผมจะให้ได้ดู เป็นไม้ยูคาขนาดก็นะครับดูเอาแล้วกันขนาดเขา นี่นี่ต้นต้นเดิมเขานะครับน่าจะโดนลักษณะเหมือน รอยมีดฟันนะครับ นะผมขอตั้งกล้องดีๆก่อน อ่า นี่เอาเลยนะครับ นะหลุดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ยังเป็นๆอยู่นะครับ แต่ยอดเขาจะตอนนี้ก็คือเหมือนจะ ชี้ขึ้นฟ้าแล้วนะครับ สามารถ เหมือนคนที่พยายาม ถ้ามองไปเป็นไผ่ ถ้าเป็นไผ่นี่เขาเรียกไผ่ ไปกลับนะครับ ลักษณะไปกลับหรือคดงาคชสาร งวงอะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เชื่อว่าจะกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับสำหรับไม้ไผ่นะครับนี่ในเชิงของความเชื่อ อันนี้เป็นไม้ยูคานะครับ ไม้ยูคาซึ่ง ซึ่งมีความแปลกนะครับในความ ผมก็ว่าแปลกนะครับ อ่ะภาพตรงนี้ ค่อยชัดหน่อยนะครับคมดีนะครับ และเหมือนต้นนี้เขาจะ พยายามที่จะเกิดนะครับ ต้องดูกันตรงนี้นะครับ เหมือนเขาเกิด ออกมากิ่งเดียวนะครับต้นเดียว แล้วทีนี้เขาก็เหมือนพยายามที่จะแบบเหมือนพยายามเอาตัวรอดต้นนี้ก็ เกิดปกตินะครับแต่อยู่ๆมาก็ตายพลายเกิดตายพลายนะฮะต้นนี้ตายพลายต้น เจ้ากิ่งนี้คือตายพลายเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เลยมาอุดมสมบูรณ์ งอกใหม่ คล้ายๆกับว่างอกใหม่ เหมือนเขาจะเกิดมาพร้อมกันนะครับ เขาจะเกิดมาพร้อมกันนะฮะเนี่ยตัวตัวนี้นะครับ เหมือนรอยแยกเนี่ย เหมือนเขาจะเกิดมาพร้อมๆกันนะฮะ แล้วก็ แตกออกเป็นสองตัวแล้วตัวนี้เกิดตายพลายนะครับตัวนี้ตายพลาย ส่วนตัวนี้มีชีวิตขึ้นมานะครับมีชีวิตขึ้นมาก็เหมือนโดนตัดนะครับโดน มนุษย์เราตัดไป ตัดปลายออกไป พอตัดปลายออกไปเขาก็เกิดงอกใหม่อีกทีนะครับเหมือนไม่ยอมตายนะครับเหมือนไม่ยอมตายตัวเนี้ยนะครับถ้าในในเชิงของความเชื่อเนาะอันนี้คือพูดกันตามแบบอ่า อ่าตามแบบหลัก หลักที่เขาเป็นอยู่นะครับตรงนี้นะครับ เหมือนพยายามว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็ยังวกวน เป็นลักษณะเหมือนกลับร้ายให้กลายเป็นดีนะครับตัวนี้ สวยงามมากครับในความรู้สึกผม และผมจะขอเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ตรงนี้ก็คงจะโดน คนที่ไม่สนใจตัดทิ้งไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันอาจจะสูญค่าไปแต่ถ้าเราเก็บเอาไว้โดย เราเชื่อว่า เป็นลักษณะของของแปลกหรือความชื่นชอบโดยส่วนตัว ผมก็จะขอเก็บเอาไว้นะครับ ดูครับเวลาเขางอกนะเขาจะงอกปกติแต่ว่าอยู่ๆเขาก็คดมา ผมจะให้ดูชัดๆนะครับว่าไม่ ไม่ได้โดนใครมาบังคับ นะเขาเป็นของเขาเอง เขาคดโค้งของเขาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ จะให้ดูอีกมุมหนึ่ง ต้นนี้ต่อนี้เขาก็พยายามเกิดของเขานะครับถึงแม้จะโดนตัดไปไม่รู้กี่รอบนะ อ้าวไหนล่ะ โอเค นี่คือดูในอีกมุมหนึ่งนะครับ โอเค เหมือนเขาเป็นลักษณะของไม่ยอมตายนะครับ ฉันจะไม่ยอมท้อยอมถอยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่นี่จะดีเลยครับหรือไม้ขนุนนี่ก็เยี่ยมเลยฮะแต่อันนี้เป็นไม้ยูคาลิปตัสนะครับ หรือไม้มะขามนี่โอ้โหน่าจะสุดยอดนะครับเพราะว่าเขาสามารถกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตนะครับแล้วก็จะ อืม ที่รถผมจะมีมีดเก่าๆอยู่อันหนึ่งเล็กๆนะครับสำหรับซอยผลไม้เดี๋ยวผมจะ กลับไปเอาที่รถแล้วก็มาหั่นหั่นนะลองดูนะครับ คือต้นนี้นะครับที่เราจะต้องตัดดูมีดผมนะครับไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะนะครับ มีดมีอยู่แค่นี้นะฮะ ก็คือตัวนี้ นะเดี๋ยวผมจะ ตอนแรกผมว่าจะตัดตั้งแต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่า น่าจะไม่ต้องเยอะนะครับน่าจะเอา ตั้งแต่ตรงนี้ไปก็น่าจะพอนะครับ อืมอ่ะนี่แล้วกันเพราะเขาก็อุตส่าห์พยายามจะงอกเงยเหมือนอยากมีชีวิตรอดนะครับ อ่ะ เริ่มมาพอแล้วผมก็ตัดเลยนะครับ มีดเล็กๆก็พอไหวนะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมการมานะครับแวะจอดรถก็เลยเดินเดินดูหน่อยเห็นป่าป่า เป็นป่าเป็นพุ่มอยู่นะครับผมก็เลย เดินมาเรื่อยๆนะครับโอเค ได้มาแล้ว ดูกันเป็นของแปลกนะครับ ใน ในเชิงของความเชื่อนั้นก็ไม่มีใครกล่าวถึง ในเรื่องของ ความเป็นทนสิทธิ์ของไม้ยูคานะครับ อันนี้น่าจะเป็นไม้แบบ ไม่ใช่ไม้ตั้งแต่ต้นกำเนิดยุคโบราณของบ้านเรานะครับ น่าจะเป็นไม้นำเข้านะครับ ความเชื่อด้านนี้ก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ แต่ที่ผมถืออยู่นี้ก็คือ ถือเป็นของแปลกนะครับ ถือเป็นของแปลกที่หาดูหาชมได้ยากอยู่นะครับ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ นี่ก็ไปเจอของแปลกก็นำมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ ช่วยกรุณากดติดตามนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง YouTube ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณครับ